รัฐบาลอิตาลีเริ่มอพยพประชาชน 87 คน ในจำนวนนี้ประกอบด้วยชาวอิตาเลียน 36 คน ชาวอเมริกัน 21 คน และชาวสหราชอาณาจักร 1 คน ออกจากไนเจอร์ถึงกรุงโรมของอิตาลีเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น การอพยพนี้เกิดจากรัฐบาลทหารได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลของประธานาธิบดีโมฮัมหมัดบาซูม ที่ได้รับเลือกอย่างถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งเครื่องบินลำแรกเพื่อไปอพยพประชาชนของตนเอง และเพื่อนบ้านในยุโรปแล้วรวม 262 คน ซึ่งเดินทางถึงกรุงปารีสของฝรั่งเศสแล้วเช่นกัน โดยเดินทางออกจากไนเจอร์ตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ การอพยพประชาชนชาวฝรั่งเศสยังคงดำเนินต่อไป โดยกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสแนะนำให้ประชาชนเดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติโอรีฮามานี ที่กรุงนีอาเม เมืองหลวงของไนเจอร์ เพื่อเตรียมตัวกลับประเทศ ขณะที่โฆษกกองทัพไนเจอร์ออกมาแถลงเมื่อคืนที่ผ่านมาว่า ขณะนี้ได้เปิดพรมแดนทางบกและอากาศกับประเทศพันธมิตรอีกครั้ง คือแอลจีเรีย บูกินาฟาโซ มาลี ลิเบีย และชาด ตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ขณะเดียวกัน บูกินาฟาโซและมาลีก็ได้ประกาศสนับสนุนการรัฐประหารของกองทัพไนเจอร์ด้วย